ไปต่อ ในคืนเดียวกันด้านนอกป่าทิศเหนือ ของเมืองแสงจันทร์ ให้คนขับยานเรามายืนยันสิ่งที่เกิดขึ้นในต่อไปในรอบสุดท้ายเถอะ เขาบอกรอบสุดท้ายเหมือนกันเรื่องจำเป็นต้องยืนยันซ้ำๆหรอกก่อนอื่นคืนนี้เราต้องเจอยายหนูหมอดูคนนั้นเป็นครั้งแรกในป่าแห่งนี้ แต่งั้นเราช่วยเขาฝ่าอุปสรรคต่างๆให้แน่ใจว่าเหตุการณ์ในอดีตของช่วงเวลานี้ ดำเนินไปอย่างถูกต้องแบบนี้ใช่ไหมถูกต้องคุณเข้าใจแจ่มแจ้ง ไม่เลยสักนิดน่าจะบอกว่าเธอพูดไม่ชัดเจนสักอย่างมากกว่ามีอะไรไม่พอใจกับการสรุปของอัจฉริยะคนนี้กันสืบพัดจนเหลือแต่ต้นกับตอนจบจริงๆไม่ธรรมดา ไม่ต้องขอบคุณหรอกนี่เป็นคนหนึ่งในความสามารถพื้นฐานของนักวิทยาศาสตร์ จะไม่ได้ชมเธอนะ อย่างนั้นไม่สำคัญซะหน่อยแถมรายละเอียดไม่จำเป็นพวกนั้นจะทำให้เสียเวลาเปล่าๆเรามีเวลาไม่มากแล้วฮิฮิเห็นด้วยไปเลย ถึงแม้คุณถึงแม้คุณจะรู้ว่าคุณเหยียบกับดักของเธอก่อนหน้านี้ที่จะเจอตัวเธอแล้วแทนที่จะเสียเวลาคิดหาเรื่องสู้เขาเดินหาตัวเองดีกว่าหึเดี๋ยวก่อนเธอหมายถึงอะไรกับดัก เธอนี่มันเรื่องสำคัญนี้ทำไมไม่บอกฉันก่อนล่ะอ๋อเรื่องบางเรื่องแม้แต่เฮียก็จนปัญญานะ ใครใช้ให้ ใครใช้ให้เหตุการณ์ที่คุณเหยียบของเธอเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ในอดีตล่ะ อ๋อล้อกันเล่นเลิกล้อกันเล่นหาทางดึงฉันออกไป หยุดวอยวายน่ารำคาญสักที น่ารำคาญจริงๆ จูกัดเลียงเอ๊ะ รู้ชื่อของต้นของรู้ชื่อของข้าด้วยน่าสนใจน่าสนใจจริงๆวางกับดักจับง่ายๆแต่นักฆ่าคงไม่เพิ่งรับงานวันแรกหรอกนะ นักฆ่าเธอเข้าใจผิดแล้วจูกัดเลียงพวกเราหุบปากคิดว่าฉันจะเชื่อคำโกหกของเจ้าแต่ภาพมาซะดีพรรคพวกของเจ้าอยู่ที่ไหน บอกแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้าไม่งั้นข้าใช้แมลงมีพิษที่เจอตอนขุดหลุมพรางเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ฟังฉันอธิบายก่อนจูกัดเลียงสามจะไม่ใช่นักฆ่าจริงสองพวกเรามาเพิ่มความหนึ่ง ให้ยายหนูหยุดเล่นนี่นะหึในที่สุดก็ยอมโผล่มาจะได้ไหนคะขอดูหน่อยนั่นใครมาจากไหนกัน หึ นักฆ่าข้าไม่รู้ แม้ว่าข้าไม่ใช่คนแต่เห็นอุปกรณ์ไม่น้อย แต่คนที่ใช้หุ่นกระบอกเป็นอาวุธแบบเจ้าข้าเองก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกหุ่นกระบอกไม่ใช่นั่นคือว่าไงหุ่นกระป๋อง เธอจะดูถูกเกินไปแล้วนะยายหนูอาจทำให้ใช้คนดูเหมือนหุ่นกระป๋องกันเหรอ ในโลกนี้ไม่น่าจะมีหุ่นกระป๋องที่พูดได้แถมกำปั้นเหล็กพวกนั้นดูไงไม่เหมือนสิ่งของคนธรรมดาสามารถควบคุมได้ ก็รู้นี่ฉันคือโปรโตไทป์หมายเลขศูนย์ของตำราวิทยาศาสตร์มืดนะฮะอันนี้ย้อนไปเหตุการณ์คนหลงโลกนะฮะ ซึ่งเป็นผลงานยอดอัจฉริยะ เธออะไรของเธอน่ะ โทษทีแต่อย่าสนใจฉันเลยฉันแค่อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับมันกับว่านเหล็กพวกนี้กับหูกระต่ายพวกนั้น เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นอย่าจับเล่นแล้วอย่าคิดแยกส่วนชิ้นมันด้วยมันเจ็บนะ ไอ้ที่แท้พวกมันเป็นชิ้นส่วนของร่างกายคุณเหรอน่าอัศจรรย์จริง จริงๆเลยสรุปทั้งฉัน ทั้งคนที่ติดกับดักของเธอไม่ใช่คนเลวพวกเราเป็นนักฆ่าจริงเธอได้ตายกันไปแล้วรอบแล้ว แต่พวกเราก็ตามหาเธอจริงๆเพื่อปกป้องเธอจากพวกนั้นเข้าใจแล้ว ว่าคุณกับปั้นเหล็ก ตอนนี้ฉันแกะชิ้นส่วนนี้ออกมาคุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเข้าใจก็ดีแล้วเดี๋ยวพอช่วยเจ้าเน้นหรอกเดี๋ยวนะเมื่อกี้เธอแกะอะไรออกมานะ คำของมันต่อมาในส่วนของปลาลึกเปียงเปียง อ่าตั้งแคมป์ไฟกันนะฮะ อันนี้ขอครับตอนนี้สุกกำลังดีกินสักหน่อยไหมปลาย่างอาบพิษตัวนี้คุณเก็บไว้กินเถอะคุณนะค่า เธอไม่รับปลาย่างเสียบไม้ส่งให้ฉันกับทำเนื้อส่งให้เธอคราวนี้ไว้ใจฉันไม่มีวางยาพิษในอาหารหรอก ขอบคุณ เสียงเอาด้วย สักกินสักไม้ไหมยาเอาย่างสูตรพิเศษรสชาติไม่เป็นไรคุณกินไปเถอะฉันไม่หิวฉันเธอเดินรู้รอบหน่อย ไม่แน่จับปลาเพิ่มด้วยกระซิบ จะไปจัดการอย่างนั้นเหรอ ใช่เธอตามมาทั้งวันแล้วสมควรแก่เวลาที่จะไปทักทายแก่นักฆ่านั่นสักทีให้ฉันช่วยไหม ไม่ต้องหรอกฉันคอยปกป้องคนเรียงอยู่ตรงนี้ก็พอฉันไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมา ถ้างั้น ระวังตัวด้วย เปียงเปียง เตรียมฟืน นะฮะ อันนี้ข้ามไปคนนักฆ่าขอบคุณสำหรับปลาย่างนะอืมไม่ต้องเกรงใจเรื่องน้อยๆเราแค่มีรสแต่ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างถูกปากใช่ไหมบอกตรงรสชาติค่อนข้างแย่เลย ด้านหนึ่งย่างจนเกรียมกันไปส่วนหางยังดิบอยู่คุณนักฆ่าปกติคุณไม่ค่อยทำข้าวครัวใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่าถูกมองออกจากซะแล้ว เมื่อก่อนมีคนหนึ่งที่คล้ายคุณมากทำอาหารไม่เป็นแท้แต่ชอบแกล้งทำเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาหารและทำอาหารรสชาติแย่ให้ฉันกินตั้งหลายอย่าง บางครั้งเขาแอบพาฉันไปตกปลาที่บ่อน้ำหลังบ้านตอนที่แม่บ้านเผลอแล้วย่างปลาให้ฉันกินแน่นอนว่ารสชาติแย่มากเขาเป็นคนสำคัญเขาคือปู่ของฉัน ขอโทษนะ ทำไมต้องขอโทษด้วยเพราะปู่ต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติเสียสละชีพเพื่อประชาชนฉันภูมิใจเรื่องนี้แต่บางครั้งก็เหงา ถ้าไม่มีสัตว์ร้ายพวกนั้นแล้วก็ สัตว์ร้าย ทำไมคุณถึงไม่เคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ร้ายเลยเหรอ พวกมันเป็นหายนะที่มาจากโลกอื่น แค่ไม่มาจากโลกอื่นแล้วมาสู่โลกนี้โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ทุกมันหลั่งไหลนับไม่ถ้วนทุกที่ที่มันไปจะมีแต่ภัยพิบัติร้ายแรง สามปีก่อนสัตว์ร้ายยามะถูกปรากฏตัวขึ้นแม่ทัพ ดูรันเข้าไปนำกองทัพที่กว่าสามแสนเข้าไปต่อสู้ชนะอย่างฉิวเฉียดและนำชาติให้พ้นภัยแต่เมื่อเดือนที่แล้วสัตว์ร้าย อามิอานิมิทาปรากฏตัวขึ้นตูม เสียงอะไรน่ะ เสียงลมพัดละมั้งพอสัตว์ร้ายอานิมิตาปรากฏขึ้นแล้วไงต่ออืมนะครับปรากฏตัวขึ้นปู่ได้ทำฐานชั้นยอดหนึ่งแสนนายเข้าต่อสู้เพื่อขับไล่มันไปได้แต่ปู่ก็บาดเจ็บสาหัสและในที่สุดก็ตูม เสียงอะไรอีกแล้วฟังดูเหมือนเสียงแก๊สระเบิดนะแก๊สเอ่อเป็นแก๊สชีวภาพชนิดหนึ่งเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่าไปสนใจเรามาคุยกันถึงไหนแล้วนะ อืม ก่อนตายคุณปู่ได้แสดงเจตนาให้ฉันเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์และได้มอบความลับของอาณาจักรให้ฉันด้วย และฉันและความลับที่เป็นกุญแจสำคัญดอกสุดท้ายสามารถยุติความวุ่นวายของสัตว์ร้ายได้อย่างถาวร ยามาเป็นสัตว์ร้ายแห่งหยินอ่าอามินิตาเป็นสัตว์ร้ายแห่งความโกลาหลแต่ว่ายังมีสัตว์ร้ายแห่งหยางที่ยังไม่ปรากฏตัว ด้วยค่ายกลของฉันและตุ้ม นักฆ่านั่นเสียงอะไรกันเออคือแม้ตอนนี้ฉันดูท่าทางพวกเธอจะคุยกันสนุกเลย พอได้ยินเสียงดังแกอ๋อตอนจับปลาเมื่อกี้ออกเผลอออกแรงเยอะไปหน่อย พวกเธอก็ได้ยินเหรอโยนปลาหลายตัวลงมาพื้นตอนหน้าฉันวิญญาณเอาเลยว่าพวกนั้นไปย่างไปล้างทำความสะอาดแล้วย่างกันเถอะแต่ชายคนนี้หิวจะตายอยู่แล้วได้เลยเดี๋ยวฉันไปทำเดี๋ยวนี้แหละ เดินเข้าไปหยิบปลาเพื่อเข้าใกล้ตัวเธอกระซิบเฮ้ยคิดเธออะไรเนี่ยเสียงดังซะขนาดนั้นเดี๋ยวก็ความแตกหรอก ช่วยไม่ได้อย่านั่งเกี่ยวให้คิด จำได้อีกการใช้นี่ต้องเอาจริง งั้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ยังเธอหนีไปได้ ฮะ กระซิบตกใจทำไมแม้แต่กับว่าเหล็กทั้งสามตัวของอาชีพนี้ก็ จะไร้เทียมทานแต่พวกมันแต่ละตัวใช้ท่าไม้ตายได้แค่เดือนละครั้งนะ ใช้ไปแล้วสองครั้งเพื่อล้มยานั่นก่อน ถึงจะตามไปจัดการก็เถอะแต่ครั้งท้ายเก็บไว้เผื่อจำเป็นดีกว่า ครั้งก่อนนี้ไม่เห็นเธอพูดถึงการไม่ทั้งสามเลยก็ฉันบันทึกว่าจะได้ใช้สองครั้งตั้งแต่เนิ่นแบบนี้ โจคือตอนนี้ใช่ครั้งครั้งเดียวใช่ไหมใช่แล้วงั้นการที่จะไม่ฝากคุณเลยนะคุณคนขับยาน โยนใช้คนเดียวสิคุณนักฆ่าคุณก็เมื่อไหร่คุณก็ทราบอะไรกันอยู่อ๋อแล้วปลาพวกนี้จับมาจากไหนตัวใหญ่กว่าปลาที่เราจับได้ตอนกลางวันซะอีก รีบย่างเถอะฉันไม่ไม่อยากรอทั้งที่ยังหิวลงนะ ไม่ได้อยากจะย่างให้กิน ไปต่อนะ ตำแหน่งฟ้าตำแหน่งดินตำแหน่งภูเขาตำแหน่งลม อะไรคือหนีไปได้ ก็หนีไปได้ฮะ เดี๋ยวมันจะเฉลยอยู่เบื้องหลังแหละตำแหน่งฟ้า ตำตำแหน่งภูเขาตำแหน่งตำแหน่งน้ำคือทิศเหนือตำแหน่งไฟคือทิศใต้ เสียงหัวเราะของสาวน้อยกลมกลืนกับไอหมอกยามเช้าทำให้ฉันตื่นจากความฝัน นำพาตำแหน่งไฟไปสู่ตำแหน่งน้ำ แห่งก้าวมาแห่งก้องฟ้ายามเช้าสาวน้อยกำลังวาดแดงใบงามคืนอรุณสวัสดิ์จูกัดเรียงเธอกำลังออกกำลังยามเช้าอยู่เหรอ สาวน้อยไม่แม้แต่มองก้มหน้าก้มตาวาดพื้นอย่างต่อไป กำลังทำพิธีขอฝน ก็อย่าเปลืองแรงให้เทสลาขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ทำให้ฝนตกดีกว่าฮะค่ายกลวาลีสลบเพลิงจงเปิด วาลีสลบเพลิงค่ายกลไม่สำเร็จแล้วเนี่ย แม้แต่ยามาแห่งเหยียนและอามิตาก็ถูกจำกัดไปแล้วแต่ยังมีสาระแห่งหยางที่เป็นธาตุไฟและกลัวน้ำ แล้วเธอต้องการล่อสาระแห่งหยางเข้าไปอยู่แท่นบูชาใต้ทะเลเพื่อให้ฝ่าย เป็นฝ่ายได้เปรียบทางภูมิศาสตร์สินะ คุณรู้เกี่ยวกับแท่นบูชาใต้ทะเลได้ไงเออก็แค่ได้ยินมาอีกทีโกหกเรื่องนี้เป็นความลับสุดยอดไม่มีทางแพร่พายไปออกไปได้คุณเป็นใครกันแน่อืมเรื่องของจริงมาฉันไม่มีเวลามาก ค่ายดาวเจ็ดดวงยังไม่สำเร็จตอนนี้มีเรื่องที่ต้องทำ และต้องไปที่เมืองบุปผาม่วงที่อยู่ไม่ไกลด้วยช้าก่อน อย่าเปลี่ยนเรื่องเรื่องนั้นไว้คุยกันทีหลังก็ได้ตอนนี้มาสนใจคนที่หลบอยู่หลังต้นไม้ก่อนดีกว่าอะไรนะ ขอโทษที่เสียมารยาทฉันไม่ได้ตั้งใจแอบฟังแต่เมื่อครู่เห็นท่านทั้งสองกำลังคุยกันอย่างออกรสจึงไม่ได้ขัดขอเรื่อง ขาดร่องกลโปรดขอโปรดอภัย นะครับของเสด็จอา ฮิคุ โฮคุซินมิโกะ เธอรู้จักเขาเหรอแต่เคยได้ยินครั้งหนึ่งในงานเลี้ยงของอาณาจักรเคยเป็นฐานะในผู้ใช้วิชาดาบ นิโตริวขั้นสูง ยังจำชื่อฉันได้ด้วยเหรอเนี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แต่ฉันจำเป็นต้องทำตามหน้าที่ปลด กลับไปหาองค์ชายสองของฉันเถอะ ถ้าฉันปฏิเสธล่ะแล้วคำสั่งมาว่ายังไงก็ตามต้องพาองค์หญิงกลับไปให้ได้ไม่เป็นใช้กำลังกับองค์หญิงหรอกนะ แล้วพูดนะเธอตั้งท่าเตรียมชักดาบเดี๋ยวถ้าทางจะเหลือกเล่นการต่อสู้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวก่อน นี่คุณขัดจังหวะฉันของเรื่องการต่อสู้ปล่อยให้ฉันจัดการเองเฮ้คุณนักฆ่ามือใหม่แค่หยิบกับแค่ที่เหยียบกับฉันจนเอาออกไม่ได้เนี่ยนะจะไปสู้องค์ชายได้ยังไง ฉันเคยศึกษาวิชาต่อ ไอวิชาดาบขั้นสูงมาถ้ามีเทส น่าคงช่วยได้โอกาสชนะแต่เธอตื่นแต่เช้าเพื่อตั้งให้คนของเหนือใช่ไหมแต่ว่าเทสลาคงยังไม่คงไม่ใช่เออเรื่องนั้น เมื่อคืนตอนคุณกับบ้านเหล็กหลับอยู่ฉันเลื่ออะไรบนตัวเธอออกมาแต่มันมืดเกินไปเลยเลยใส่กลับไปไม่ถูกไม่รู้ว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่า จะไม่ได้ตั้งใจซะหน่อยเพียงแค่เพราะอยากรู้อยากเห็นเท่าเท่านั้นทำไมเอาไม่เธอไม่เธอคอยช่วยเหลือไม่สู้จะไม่ชนะหรือไงโอกาสชนะลดลงไปนิดหน่อย แต่ใช่ว่าจะหมดหวังทีเดียวเพียงแต่ว่า ต้องให้ท่านจัวเรียนคอยช่วยด้วยช่วยยังไง เมื่อกี้เธอบอกว่าฝ่ายใช้ดาบอิโตริวขั้นสูงใช่ไหมนี่โตริวใช่มาแต่วิชาดาบขั้นสูงที่ใช้ อาจจะผลส่งผลในการแพ้ชนะด้วย และตอนนี้ฉันไม่รู้ถ้ามีดาบสักเล่มอาจต่อสู้ได้ดู เป็นนักฆ่าแต่ไม่พบได้ยังไงก็บอกแล้วฉันไม่ใช่นักฆ่าเขาจะผิดแล้วงั้นก็หาอาวุธให้ฉันฉันจะถ่วงเวลาไว้ไม่จำเป็น เอ๊ะแค่ดาบเล่มเดียวใช่ไหมแต่เอามาให้คุณเอง ปรึกษากันเสร็จแล้วใช่ไหมตกลงว่าไง เธอเป็นนักรบที่มีคุณธรรมและจงรักภักดีต่อเสด็จอาใช่หรือไม่แน่นอน งั้นเธอแกว่งดาบใส่ผู้ที่ปราศจากอาวุธได้ได้ยังไงมันต่างอะไรกับโจรตอน ทำแบบนี้ทำให้ทำความอับอายบนเสด็จอาไม่ใช่หรออืมฉันแค่ทำคำสั่งยิ่งไปกว่านั้นอย่ามาไถ เอาแน่จริงเอาดาบที่อยู่ในมาให้ผู้ป้องกันฉันยืมสักเล่มแล้วสู้ด้วยแบบแฟร์ๆถ้าเขาสู้เธอไม่ได้ฉันจะยอมกลับไปกับเธอพูดจริงใช่ไหม อืม องค์หญิงพูดพูดถูกนักรบต้องไม่ทำร้ายผู้จากอาวุธแต่ถ้าฉันไม่ไปองค์หญิงต้องกลับไปกับฉันอย่างที่ลั่นวาจาไว้ฉันพูดแล้วไม่คืนคำถ้างั้นก็หยิบดาบขึ้นมา เออเป็นท่านจูเรียมไม่แต่ไม่เป็นไรจริงเหรอเฮ้ยทำไม อ่านแพ้เธอถูกกับตัวไปนะการฝ่ายชีวิตกับตัวเองว่าผู้คุ้มกันถือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ คือว่าเมื่อกี้แกล้งทำเป็นมั่นใจว่าชนะได้เนี่ยนะนักฆ่าที่บอกว่าบอกของฉัน เออก็บอกแล้วว่าฉันหยุดพูดได้แล้วฉันช่วยคุณแล้วนะถึงตาคุณแล้วคุณนักฆ่า อืมตัวดาบยาวประมาณสองเฉียเก้านิ้วกว้างหนึ่งนิ้วสองสองหุน บางดาบสองนิ้ว เนื้อดาบเงาและคมส่วนปลายดาบสลักรูปสายฟ้า ฉันแค่ชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งไม่มีค่ามันจะเอ่ยชื่อถ้านั้น ขอล่วงเกิน เข้ามาเลย ขอจากด้านซ้ายจะคมดาบรหัสที่อยู่ในมือแก๊ง เสียงกระทบของดาบสอง ดาบสองในขณะที่ฝ่ายโจมตีรวดเร็วเพื่อตัดสินแพ้ชนะในพริบตาร่างกายตอบสนองเลยตรงมันและปัดป้องทันทั้งแถบ ขอตั้งสติรู้สึกเจ็บที่ปลายแขนเล็กน้อย ไม่เป็นไรสมวิชาดาบของตระกูลโคคุชินจริงๆรับมือได้เนี่ยฝีมือไม่เร็ว แต่ไม่ทันจบดาบว่าพุ่งตัวมาอีกครั้งแต่ประสาทของฉันตื่นตัวเต็มที่จากการต่อสู้ฉับพลันเมื่อกี้ทำให้มองเห็นดาบที่สองอย่างชัดเจนและสองแทงวันที่แต่ และมองไม่เห็นที่จะปัดป้องได้ทันทีได้ทันแล้วช่วงขณะเดียวกันที่ใช้แรงทั้งหมด เบี่ยงตัวหลบไปทางขวาพร้อมกับ ดาบปัดป้องร่างกายซีกซ้าย เดี่ยงตัวหลบให้สถานเทจนเกือบล้มแต่ตั้งหลักได้ รู้สึกร้อนวาบที่ซี่โครงด้านซ้ายคุณค่า หลบดาบเมื่อกี้เฉียวเฉียดแต่ผิวบริเวณซี่โครงด้านซ้ายถูกเฉือนออกไปเป็นแผลเลือดไหลออกมาเลอะเลือดสัน มองวิจารณ์เรียนพัทเทอสื่อสั่นเล็กน้อยดูไม่ออกว่าเธอเป็นห่วงหรือกำลังโกรธกันแน่ เฉียดไปนิดเดียวไม่งั้นได้นอนจมกองเลือดแล้ว แต่เป็นเพราะดาบเมื่อกี้ทำให้ฉันมองเห็นว่าจะชนะไง งั้นแต่ฉันจะไม่ฆ่าคนที่ยอมจำนนยอมแพ้ซะตอนนี้ยังไม่สาย ไม่ว่าจะประดับกี่ครั้งไม่ชนะท่านตู่ก็ยังคงย่อมเสมอฉันจำไม่ได้ว่าเคยกับดาบของคุณมาก่อนอย่าสนใจเลยฉันแค่พูดกับตัวเอง รู้สึกเจ็บจี๊ดที่แผลฉันเห็นทางชนะแล้วเหลือแค่ลงมือเท่านั้นยังไม่ยอมแพ้กันถ้างั้นก็อีกฝ่ายพุ่งมาโจมตีฉัน เห็นฝีก้าวของอีกฝ่ายได้หันไปทางขวาฟาดดาบที่ร่างกายซีกซ้ายของฮิโคมารุ คาดไม่ถึงพอเธอพยายามเบี่ยงหลบก็รู้ทำให้เธอเสียการทรงตัวแต่ไม่ทันจะได้แทงซ้ำเธอก็ถอยห่างไปจากฉัน เมื่อกี้นี่มันอย่างที่คิดไว้เลย ยังไงนะเธอชินกับการใช้ดาบสองเล่มเป็นอาวุธคุณคิดจะพูดอะไร ความเคยชินทำให้เกิดการพึ่งพาและการพึ่งพาเป็นจุดอ่อนของเธอ ตัวฉันเห็นการต่อสู้แล้วชิดถึงสองครั้งมองเห็นการเคลื่อนไหวของ ฮิโคมารุออกแล้วนะฮะพุ่งไปที่จุด เพ่งเท้าด้านซ้ายคอยระวังไม่ให้ร่างกายเสียการงอมือถือดาบเล็กน้อยสุดท้ายก็เล็งไปที่ร่างกาย ซีกซ้ายของผู้ต่อสู้แจ้ง แม้ดาบผูกปัดป้องเอาไว้ได้แต่เห็นได้ชัดว่าจิตใจของฝ่ายเริ่มสั่นคลอนแล้ว และฉลาดเป็นเทคนิคฉลาดผู้ที่มีแต่โบราณดาบหนึ่งไว้ป้องกันดาบหนึ่งไว้โจมตีถ้าทางเธอจะชินการโจมตีด้วยมือขวาและป้องกันด้วยมือซ้าย แต่ตอนนี้เธอให้ฉันยืมดาบมือซ้ายกระทบกับการต่อสู้ เราจะเห็นได้จากการทรงตัวของเธอคุณดูออกว่าฉันแทงดาบที่สองเหรอ ใช่ตอนนั้นเห็นแท้ว่าร่างกายที่ทางเธอเสียสมดุล ถ้าเธอมีดาบเล่มที่สองปกติแล้วก็คงใช้ดาบซ้ายป้องกันไม่ให้ฉันหนี แต่ความจำว่าเนื้อทำงานทำให้สูญเสียการทรงตัวไปชั่วขณะ ฟาดดาบไปยังร่างกายที่ของเธอเมื่อกี้ทำยืนยันโดยคำสั่นของฉันเพื่อป้องกันด้วยมือขวาของเธอแข็งกระด้างมาก แต่การต่อสู้ในสนามรบจริงๆเธอคงแพ้ฉันคงแพ้เธอไปแล้วแต่เมื่อสถานการณ์แบบนี้อย่าหวังว่าฉันเอาเปรียบเลยนะ สิ่งต่างๆสนามรบเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอยู่แล้วจะโทษคนอื่นได้ยังไง เธอเพิ่งเกียรติที่ได้พลังของคุณในวันนี้ดาบต่อไปจะเป็นดาบตัดสิน ไปฮะ เสียงแข็งต่างออกไปเสียงแตกของโลหะ ดาบหักแล้ว ฉันแพ้แล้วขอโทษนะดาบของเธอเพื่อมาทำไม่ให้ฉันพูดต่อ แม้แต่เพื่อเดิมพันการโจมตีครั้งสุดท้ายย่อมได้ผลลัพธ์แบบนี้อยู่แล้วฉันจะจำการต่อสู้ไว้โดยใช้ใช้ดาบเล่มเดียวแลกกับการบทเรียนของพิธีแห่งดาบเช่นนี้คุ้มค่ายิ่งนัก ถ้างั้นเรื่องเยอะเลยแพ้ก็คือแพ้จะไม่มีอะไรต้องแก้ตัว เก็บดาบเข้าฝักและคืนให้ มิโกะนะฮะท่านจุกก็เรียงหึ ผมเป็นผู้ป้องกันที่ยอดเยี่ยมจริงใหญ่อยู่แล้ว ถ้างั้นฉันขอลา แต่ชอบดาบนั้นเดี๋ยวให้ไปปลุกเทสลามาซ่อมแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วไม่จำเป็นดาบหักแล้วไม่สามารถหลอมใหม่ได้มันหักอยู่ที่ไหนก็ปล่อยให้มันขึ้นสนิมอยู่ที่นั้นเถอะแต่ว่าคุณน่ะ แต่คราวหน้าฉันจะจัดการคุณจริงๆแล้วฉันจะรอ ถึงแม้ฉันจะเตือนเรื่องนี้แต่ฉันขอพูดหน่อยแล้วกัน องค์หญิงจุกก็เรียงโปรดระวัง เสหบดีแจ็คเคิลไว้ให้ดีไหมเธอมักจะวางแผนร้ายลับหลังองค์ชายสองอยู่เสมอ ฉันคนนี้ไม่ต้องคอยให้คนที่เป็นศัตรูมาเตือนหรอกถ้างั้นองค์หญิงมั่นใจขนาดนั้นก็ไม่พูดอะไรมากขอลาเพียงเท่านี้ โอ้เหนื่อยแต่เช้าเลยปลุกเซล่าเราจะได้ไปกันต่อ นะค่าคุณค่านี่มันเลือดแผลคนเลือดออกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ตอนที่สติกำลังเลือนลางนั้นรู้สึกมีใครเรียกฉันอยู่ข้างหูแล้วเหมือนได้กลิ่นหอมๆและหนังตาปิดลงโดยไม่รู้ตัว ความมืด ความมืดทำให้ฉันนึกถึงเคย ตามล่าไล่ล่าในใครบางคนในความมืดความทรงจำนั้นทำให้ฉันเจ็บปวดไม่สิไม่ใช่เจ็บปวดรู้สึกปวดหัวปวดขาปวดทั้งตัว โอ้ย ความเจ็บปวดที่โรงแรมปวดให้ฉันได้ตื่นขึ้นโอ้ยเจ็บ อดทนไว้นะ ยาสมุนไพรนี้ช่วยรักษาแผลให้คุณได้ฉันเคี้ยวอยู่นานจนเอามาใช้ได้คุณรู้ไหมมันคมแค่ไหนถึงหมดสาวน้อยคนอื่นเนี่ยข้างหูจูกัดเลี้ยง อย่าเพิ่งพูดคุณบาดเจ็บหนักพอสมควรให้ฉันพันแผลก็เสร็จแล้ว แล้วพันแผลฉันทีละรอบอย่างตั้งใจ หน้าผากของเธอมีออกเสื้อผ้าของเธอเปิดเปื้อนไปด้วยดินและเลือด ขอโทษนะทำให้เธอเป็นห่วงหน้าขายหน้าจริงๆเป็นนักฆ่าอะไรทั้งอยากกลัวดักถูกดาบแทงแถมย่างปลาไม่เป็นอีกคนกลับไปทำไร่ทำนาซะยังจะดีกว่า เสร็จแล้วขอบคุณท่านจูกัดเลียงที่ช่วยฉันไว้อืม เสมอกันแล้วนะอืมคุณช่วยฉันไว้ฉันช่วยคุณดังนั้นเราเสมอกันแล้ว อย่างนั้นเรียกสักเครื่องครั้ง จูกัดเลียงไปปลุกเฮซ่าไปแต่แต่เธอใส่อะไรกลับเข้าไปถูกใช่ไหมไม่ล่ะ ทำไม พอเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาเขาต้องฆ่าฉันแน่เพราะไปเขาก็คงโมโหจริงๆนั่นแหละแต่ปัญหาตัว ที่ตัวเองก่อไว้ก็ต้องแก้เองนะองค์หญิงจูกัดเลียง อย่าพายฉันแค่ปลุกเธอก็พอแล้วใช่ไหม อยู่เรียกฉันนี้สักที ไม่กี่นาทีต่อมาจะนะอ้าว เช้าแล้วเหรอเนี่ย สวัสดิ์คุณก็ไม่ได้กลับสบายไหมหืมทำไมทำหน้าเหยเกแบบนั้นล่ะยายหนู อะไรอยากกินหรือเปล่าให้ให้นวดให้ไหมเอ๊ะคนขับยานยายนี่เป็นอะไรทำไมจู่ๆดีแปลกๆคนขับยาไม่คุณมีปัญหาล่ะเออเดี๋ยวก่อน เวลาที่เครื่องค้างสิบชั่วโมง เจ็ดนาที ให้ฉันยังมีเรื่องที่ต้องใหญ่หนู